คลิปนี้มาเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำงานถ่ายภาพนิ่งเบื้องหลัง เลยถือโอกาสเอาอุปกรณ์มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หรือกล้องที่ใช้สำหรับการถ่ายภาพ ปัจจุบันพี่บอยใช้กล้อง mirrorless ครับ เป็น Sony A6000 ตัวนี้ได้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถ่ายหนังไปแล้ว 3 เรื่อง เรื่องแรกไปถ่ายที่เมืองจีน ส่วนปีนี้ถ่ายไปแล้ว 2 เรื่อง และเตรียมตัวถ่ายเรื่องที่ 3 เป็นซีรีส์ครับ ตัว body ติดเลนส์ kit และก็มีเลนส์ 50 มิลรวมถึงเลนส์ 85 มิล ข้อดีของเจ้า Sony A6000 แม้ว่าจะปิดเสียงไม่ได้ แต่ก็เสียงชัตเตอร์เบากว่า สมัยที่ใช้กล้อง SLR เยอะเลยครับ ส่วนพวกเลนส์ที่ใช้พี่บอยมักจะชอบใช้เลนส์ fix และนี่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นคือ SD card ครับ หลักๆแล้วก็จะเป็น 32 กิก ปีนี้ใช้กล้องฟิล์มด้วยเจ้า Leica R3 ครับ ส่วนนี่เจ้ามีเงินกล้อง Leica M240 ครับ เอาไว้ snap ในกองถ่าย อุปกรณ์ส่วนใหญ่แล้วที่มีไม่ได้เน้นเรื่องเทคโนโลยีเลยครับ เน้นเรื่องความถนัดมือความชอบซะมากกว่า จริงๆ แล้วงานนี้อาศัยเรื่องของประสบการณ์ และจังหวะในการกดชัตเตอร์จริงๆ ปัจจุบันงานของภาพนิ่งส่วนใหญ่จะไปอยู่ในสื่อโซเชียล ต่างจากสมัยก่อนที่งานของพวกเราจะไปอยู่ในตามนิตยสารสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ แต่ข้อดีก็คือเพื่อนๆจะได้เห็นผลงานแล้วก็ได้รู้จักช่างภาพที่ถ่ายงานแนวนี้ อย่างเช่นงานล่าสุดของพี่บอยที่ถ่ายเบื้องหลัง 4 King 2 นั่นเอง ยังไงก็ตามฝากแฟนๆ คนที่ชอบดูภาพเบื้องหลังไว้ด้วยครับ มีโอกาสจะเอารูปเหล่านั้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนคลิปนี้ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้พี่บอยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป